สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนเลย ผมรู้เลยหลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย พี่ พี่ยังไม่ตายเหรอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงหายไปเป็นเวลานาน คือเอาตรงๆเลยนะ เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ทำการนั่งๆนอนๆ แล้วก็ดู Netflix นอกจากนั้นก็นั่งเล่น Valorant ทั้งวี่ทั้งวัน จนผมเพิ่งมานึกได้เมื่อ สองสาม วันก่อน ว่ากูไม่ได้อัพคลิปเลยนี่หว่า นั่นแหละก็คือเหตุผลที่เรามีคลิปนี้ขึ้นมา ง่ายๆคือ ไอ้นัทมันขี้เกียจ ใช่ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ผมขี้เกียจมาก เอาเป็นว่าเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า แต่แต่กูเล่นไป กูเล่นเกมนี้โดยที่เก้าอี้กูหักนะเว้ย
แล้วก็เอาเก้าอี้ตัวข้างนอกมาใช้ก่อนสิ
ใช่ครับทุกคนไม่ได้เข้าใจผิด ผมกำลังนั่งเล่นเกม ในขณะที่เก้าอี้ผมหัก
แม่บอก
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ตายแล้วกูต้องขนไปขนกลับใช่ไหมเนี่ยเอาล่ะหลายๆคนนะครับ อาจจะสงสัยว่าเก้าอี้พี่หักยังไงวะ คือผมมีภาพนะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดู อ่ะ นี่ มันสวยมากเลยใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชม ผมรู้ไม่ต้องชม โอ้โห เก้าอี้ที่ไม่มีที่พิงหลัง อะไรกันนี่กูไม่ชินเลย เล่นเล่นอะไรอ่ะ
เล่นแรงเลย
ไม่เล่นตัวอะไร
กูควรเล่นตัวอะไรดีอะ
เล่นเลสแล้วกันนะ
ได้ได้
คือคืออะไรเนี่ย มันมัน <laughs> หักเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไซเฟอร์โดนแย่งมาแล้วอะ
ว่ามันหักอะเติ้ลมันหักอะ ไอ้เหี้ย คือคือแต่ก่อนมันจะมีอะไรมา save หลังกูไงแบบยิงไปแล้วมันจะแบบมีเหี้ยอะไรแข็งๆดันหลังกูไว้อะคือตอนนี้แบบอะไรอะกูกูนั่งยังไงอะแล้วฝั่งหนูไม่เลือกตัวเลยเหรอแย่เอาเลือกแล้ว ไม่จบเลย อะไรวะเศร้าอะ
Are you playing Switch? Okay, nice.
เออมันเล่นเสร็จแล้วเจ็ดเลยเจ็ดเลย
เอ้าอืม
กรุณาลดเสียงลง ผมเตือนคุณแล้วนะเตือน
รู้สึกหยิบตัวไม่ถนัดนะด้วยเอ้ย
ลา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 ตายแน่ตาดีเฉียเลยตายแน่แน่เลยทำไมมันแข็งแข็งวะเฮ้ยจะได้ไฮไลท์ที่สองเมาส์พังวะเนี่ย
ไม่ใช่ กูไม่ค่อยใช้ช็อคโบเท่าไหร่อะกูมองว่ามันไร้สาระมากเลย
มันคืออะไร
ไอ้ธนูสายฟ้า
อะอันตีเหรอ
ไม่ธนูสายฟ้าธนูมันมีสายฟ้า
อ๋อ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 
โอ้ยนาปี เอ้ย
Don't buy don't buy don't buy let's
วายวายวายโดนใบนะ
Why you so stupid? Why you so stupid? We lost pistol round, of course we save.
โง่ไม่ยอม
แค่นี้ไปครับไปเอได้ครับ
Nice.
มีหลังกล้องมีหลังกล้อง
อย่ายิงใส่กูสิเวน
อ้าวมันโดนทีมตัวเองเหรอ
อืม
เพิ่งรู้
Spike planted.
ข้างบน มี
Heaven Heaven
รอรอรอตายตายตายเศษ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 
ไม่แต่ข้างบนมีอีก
เศษโดดเศษโดด
One enemy remaining. Bomb buddy out.
ไม่ชัวร์ว่าเศษอยู่ข้างบนหรือเปล่าหรือลงมาแล้วอ่ะคนก่อน
อยู่ข้างล่างข้างล่างแล้วโอ้โหไม่งไวมากอะ
ไวมากอะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว
คุณน่าจะวิ่งหนีทันหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยดาวเวอร์จิตเอเมน
เออเออโอ้โหแล้วกูก็ตัวแรกที่มึงจับในเกมนี้มึงตัวอะไร
ไม่ เจ็ด
ของกูคือโซวาเนี่ยแหละแล้วก็เล่นไม่เป็น
กูไปดูไอ้นี่เอ่อ
ตอนนี้เล่นเป็นละ
ไปดูช่องฝรั่งสักช่องหนึ่งอะจำไม่ได้ว่าดูใคร
อืม
เขาเล่นเจ็ด
โอ้โหกูจำได้เลยตอนนั้นกูดูทวิตเพื่อเอาโค้ด beta ได้โค้ด beta มาเล่นไอ้เหี้ยไม่สนุกเลยไอ้สัสเพราะอะไรวะ
กูกูกู
ping กูเยอะเว้ยไอ้เหี้ย
เออเติร์น
Why you so pro, boss?
My mom just came in and tell her fuck off
He use hack He use hack <laughs>
so I became better. มันประชดไอ้สัส
ชอบว่ะมึงมึงมึงเห็นกูไม่ไปชดหรอวะ
อ่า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  they're coming to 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 to
คิวขำแห้งกูมันสุดยอดมากอื้อหือเติ้ลกูรู้ว่าสิ่งนี้กูเกลียดมึงไอ้เหี้ยโซว่า
โยนไปเลยโยนไปเลยไอ้นาปี
Spike plant.
กูว่า
อีกนัดเดียวเออไปไปสู้กันสู้กันเลยสู้กันเลยเลยแตกเลยแตกขวาขวาสุดขวาขวาเต็มขวา
กู
เต็ม
Last player standing.
เอ้ย
กูเทเป็ดกูเทเป็ด
นี่มันโดนตะขบแน่น
กูเทเป็ดไอ้เหี้ย
ข้างล่างข้างล่างและใต้ตีนเนี่ยตรงบอมอะตรงบอม
โอเคครับท่านผู้ชมครับรับชมคลิปนี้แล้วสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยเอาเป็นว่าเราไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย